ที่ไหนอ่ะ
ที่เราอ่ะ
พี่แก
ไปไปไป
ว่าไม่ออกจากบ้านตัว
หมาจนตอดก็
ผมเอง
ปั๊ม
ผมเอง
แตกระเบิดแตก
คนแรกเลยที่ตายครับ
เอาไอ้เหี้ยแล้วมันตีกูไม่ตายวะ
ปั๊ม
เอาตายแล้วไอ้เหี้ย
ไปโบกโบก
ปั๊ม
ไม่ออกก็ต้องเข้าไปกระทืบไอ้สัตว์
ปั๊ม
อือหือ
ปั๊ม
แต่ กูเลยจะแดด
โอ้โห เหลือเกียดจริงๆเลย หมอเวน มาดิ เอ้ยอย่าทอนหน้าแหก
เหี้ย ตีไม่โดนเลยสัตว์ ไปไหนแล้วแจ็ค
ทำไมมัน
ปั๊ม
ไปไหนแล้วน้องแจ็ค
ทำไมมันดูน้อย
เด้ โอ้ยไอ้เหี้ยโดนแล้ววะ
โอ้ย
นุ่มมือว่ะ
นุ่มมือเฮ้ยใครหายตัวแบบข้างหลังพี่ตูนเมื่อกี้
เฮ้ยนี่ไง
ไปไหนกันหมดวะไอ้เหี้ย
ต่อยหมอย อืมแตก
วัตถุ
ดูดิใครกันถอน
ไม่ได้
เออ
อืม
ไม่ได้กดช็อค
อืม
เว้ย
เฮ้ยเฮียใครหลุดบ้านวะ
อืม
ไอ้เขาหลุดเหรอ
ไม่ได้ผมจะเดี๋ยวเองเก็บเอง
เฮ้ยนี่ไงแขนปุ่ม
เออสะท้อนเลยครับ
เหี้ยแตก แตกเลยกู
โอ้ยเชี่ย
เจอเจอห้าปานทีเดียวตัวแตกเลย
ไปยืนก่อนเลยไปยืนก่อนเลยเดี๋ยวยืนดู
มันให้พินออกมาตีปั้นกันไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนที่หาย
เล่นเป็นที่ไหนครับผม
เอาหมอไว้หน้าแล้วนะ
ปั๊มโอ้โห
บอกไว้ข้างหน้าเลย
ไอ้เหี้ยโดนถอนปั๊ม ปึ้ม
ต่อยหมอย
ไปไหนล่ะจะ
ไปไหนเนี่ยจะไปไหนอ่ะ
โอ้ย
ไปไหน
แตก
ไวเปอร์พี่ตูนล้นก่อนดิ
โอ้ย
เข้าลิง
ลากมันมาหากูนี่
ตายแล้ว
ติดละ
ลิงเขาลิงเขาลิงเขาลิง
เหี้ยตาม
วิ่ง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 ไปดิ เดี๋ยวก็ถอนตาย
เอา
ตรงนั้นไงกูว่าแล้วเดี๋ยวก็ถอนตาย
เอา พรุ่งนี้ต้องเอาตังค์ไปกี่บาทลูก
ว้ายแค่สะกิดก็ตายห่าไอ้เหี้ยผิด ไวเปอร์ไวเปอร์สวยฟิก ปัดกัน
อืมเชี่ย
ใส่เข้าไปแล้ว
ไปคอแตก ปึ้ม แตกสัตว์แก้ให้พี่หน่อย
แก้ให้ไม่ได้
เออเอ้ยเหี้ยไม่ทันแตกเลย
ดาว
ไอ้เฮียไวเปอร์นี่เขาก็ห้าววิ่งเข้ามาหานี่ไอ้สัตว์พอๆกับบัตรโง่ๆอ่ะ
โอ้ยเชี่ยสะท้อน
โอ้
โจหมอเกิดนอกชิดกระถางเลยชิดกระถางไงอ่ะโจ
เหี้ยก่อน
ได้ได้ได้
นิ่งไง
กลางโล่งมาก
กระถางขวานะอย่าไปรวมมันอยู่กระถางขวานะ
ผมเกิดกระถางซ้าย
โอเค
ออกไปเกิดข้างนอกแล้วเหรอหมอ
ซ้ายหันหน้าออกนะไม่ใช่ซ้ายหันหน้าเข้าด้วย
อาพ่อ
เหี้ยเดี๋ยวมายืนที่เดียวกันอีก
ไม่เอาชิดไอ้นี่พี่โจ ชิดบันได
คิดบันได โอ
ถังบันได
เค
แตก
ไอ้หมูนี้ไปลูกจะได้ไม่ต้องซื้อหนูเสียตังค์ซื้อมาแล้วน่ะไม่กี่ร้อย
เอา
โอ้ยเชี่ยสะท้อนบาดใจขึ้น
แตกเหี้ยถอนหน้าแหกแทงหน้าแหกไอ้สัตว์
โอ้นี่มันเกินเฮียอีกหมื่นหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย20,000ตายเลย
แกไม่ทันไอ้สัตว์
ตื่นสาย โอ้โหเกาะแตก
ไอ้เหี้ยสหายไม่ติดเหรอ
โอ้ยเชี่ย
ไปไปทานไป
ได้เลย
หมัดกระป๋องไอ้เหี้ยสาวบ้านเรียกว่าหมัดกระป๋อง
แตก มาดิ
ใช่ขี่มังกรดู
โอ้ยเชี่ยสะท้อนอีกแล้วไอ้สัตว์เลย
เอาหมอไว้กลางแล้วกันนะ ซ้ายขวามีนะ
เออไม่ เดี๋ยวมันวิ่งตีเองอ่ะ
เออ
มีผมยืนงงอยู่แล้ว
เข้าไปถึงบ้านหรอก ครับ ครับ ใช่มันเป็นเองตั้ง auto ไว้ autopilot
เออ ป๋อง
ระบบ autopilot ไปไปไปพรุ่งนี้ต้องไปเที่ยวอีกเดี๋ยวงองแง
ห่วยอะไร
เว้ยแปลมาเข้าข้อพอดีเลยไอ้สัตว์ โคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
เจอไปสี่ปาน33,000เฮียล้มเลย
พอดีเลยไอ้เหี้ยเขาหยุดตีดาบเต้งกูวิ่งเข้ามาหากูพอดีกูพีทได้เลย
สะท้อน
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
เฮ้ยมึงจะตีลูกชายลงเหรอวะ
ลงดิเพื่อนรักยังด่าลงเลยเอ้ยโอ้โหไอ้ก้าไอ้สัตว์มึงอัดคลิปปะเนี่ย
โอ้โห
เพื่อนจะเหลือเหรอ
อ่ะดิ หมายถึงไอ้แปลงหรือเปล่า
แจ็ค
หมายถึงโบ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โทษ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 
อันนี้เสียงบังนะเสียงบังนะ
โทษโทษโทษ
เสียงบังนะ
เฮ้ยพอมึงเอาแหวกก็รู้ๆกันอยู่
ตาย
เสียงบังนะ
ตาย ตายแล้วตายแล้ว
เสียงบังนะ เปิดนี้ก่อนรอเลยไม่ต้องออกไปไหนนะเดี๋ยวเข้ามา
ไปไหนไอ้เหี้ยวิ่งเหมือนหมาเลยไอ้สัตว์
วิ่งวิ่ง
เอาไอ้เหี้ย
แตก หรือว่าไปตายเหมือนเดิม
กระถอนโอ้ยชิบหายแล้วหมอสามตัว
เฮ้ยอันนี้คนเท่ากันคนห้างกว่าคนเดียวจริงปะเนี่ย
แตก
เอาไอ้สัตว์เอ
ทำไมมันแลรู้ธรร้มะมันเยอะกว่า
ยแม่งล่อกู
ผีแม่มึงนี่
แตก
เอา ลูกชาย
จะวิ่งไปไหนกันวะ
ไอสัตว์ยืนตั้งเยอะ
ลูกยิงพ่อล่วงเลยว่ะ
ยืนตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ยเกิดมายิงกู
<laughs> แม่งยิงพ่อมันก่อนเลย
ไอ้สัตว์
อุ้ยโดน12 ตายแล้ว
ของแกนที่มีกับพ่อมันยิ่งใหญ่มหาศาล
นั่นไง
หมอกันหมอกันหมอ
ไอ้หนู5 ล้านมายังวะพีท หนู5 ล้านมายังวะ
เฮ้ย ถามพี่ก้าดู
มายังก้า
ยัง
นี่แน่ไอ้สัตว์
นี่ไง
พินมันจะมาแล้วพินมันจะมาแล้ว
นี่ไง โอ้โหสัตว์โดนอะไรไป
เกิดหมอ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 
ไปไหนหมัดกระป๋องไอ้เหี้ย
ทำไม
ไอ้เชี่ย
ตายห่าวะ
สะท้อน
เกิดหมอเกิดหมอ
แต่ปุ่มนี่โคตรจะนิ่มเลยไอ้เหี้ย ไวเปอร์อีกไปตัวหนึ่งสี่สามไป ไอ้แป้ง เออนี่แน่ เขาเลี้ยงจอนไปจอนไปไหนจอนเออขวา
เก็บแก้วไม่ทันโทษโทษ
มีใครให้ตีบ้างปะ
สัตว์ทำแดงมันเลยเหี้ยตี้นี้
มาแล้วพิงโง่มาแล้วพิงโง่มาแล้วพิงโง่พิง
อีกแค่
ตีผมตีผมตี
โง่ไป 51,000ไอ้สัตว์
ไป
อืม
โอ้ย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 เหี้ย
นี่แน่ โอ้โห
โอ้ยเฮียเอ้ย
มาแล้วจ้า ปุ้ม โอ้ยยังไม่มีแตกตัวเลยครับ
เงียบเลยนะ
เต้าลิง 37,000
เงียบเลยนะ
เต้าลิงโอ้ย
เป็นทางอะไรวะ
โอ้โหเฮียเกือบแตก
ตายหมัดจะป๋องไอ้สัตว์
ก็ลืมวิธีลงคลิปเราแล้วมั้งว่าเนี่ยวันเนี้ย
ลืมแล้ว ต้องให้เขาชนะ
ลืมแล้ว เอ๊ะ
ตีหมอไม่ได้ไอ้โง่
อัพโหลดคลิปไม่ได้แล้วทุกวันนี้
หรือช่องโดนแบนวะ
ที่ทำไมมัน ได้วะไอ้ที่ทำไมมันนั่งตอนไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสลับปุ่มผิด
กล้ามาตายหาเฮีย ไอ้ต่อยหมอยก็เลย แปลงไอ้แปลง
โอ้โหโดน
มาแล้วมาแล้ว เอ้าไม่น่าเข้าไปเลยกดเอาวิ่งไปไอ้สัส
หมัดจะป๋องหมัดจะป๋องหมัดจะป๋อง กินโง่ไอ้หมัดจะป๋องคู่ไอ้สัตว์
นี่ไงสัตว์
พี่ตูนพี่ตูนตูนไอ้แจ็คดิ
ไวเปอร์ไว
นี่
ไป
เปอร์ไว
ไง
แจ็คไอ้สัตว์
เปอร์ ไวเปอร์ลวกไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คเอา
ไปแจ็ค
เออเดี๋ยวพ่อ
ตาย
นี่ไง
จัดการให้พ่อจัดการให้
โอ้ย ไม่ไงโอ้ยเฮียโดน
ไปนอนโอ้โหเครียดสัก ข้าวผัดหนูเหรอเนี่ยพ่อกินได้ไหม
ไม่ได้ พี่โจหมอพี่ตายคนเดียว
เออโอเค
ก็ หมอฟิกด้วยทำไมหมอผมไม่เห็นตายแล้ววะ
เจ๊เสียงดังลูก เอ้ยเสียงดังแต่เขาไม่ยินเสียงดัง
พอเสร็จแล้ว เราเด้อ
ได้ยินเสียงด่า
โอ้โหโดนอะไรวะ นี่โง่ไอ้สัตว์ เออ
อยู่ข้างหน้าแล้วกันเขียนวิ่งเข้าไป
ไม่ออกมาจริงเหรอ
เออ
เข้าบ้านละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
เอาไวเปอร์มึงก็ห้าวจังไอ้สัตว์นี่สะท้อนล่วงเลยกู
งานเกม พอหน้าดัน
ให้พีนออกมาตีปั้นไอ้เหี้ย นี่กูเล่นโยกังยุคไหนวะเนี่ย เพิ่งเคยเจอ ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เจ็ดสิบบวกสอง แหว
โอ้ยหมันจัง
ปึ้ม
ไปบัตรกระโปงไอ้เหี้ยปีซัวล็อก
ปึ้ม โอ้โหนี่ไงตาย
ไวเปอร์เหรอไป มานี่หมัดอะมานี่ต่อยหมอย
แล้วเป็นเฮียอะไรหมอกูตายจังวะ
อืมเหี้ย
เอา
โอ้โหแก้ไม่ให้ไม่ได้วะ
ไอ้นี่แต่หนอไม่ได้
เอา
มึงไม่ได้เล่นหรอก
นี่ไง โอ้ยไม่ตาย
เอ
โอ้โหต้อง
โอ้
า
แทงโดนไป80,000เกต
ไวเปอร์
ไอ้แจ็ค
เอา เอา ตายตายหมดเลยอะเก พลังโจมตีเหรอ เอา ไม่ได้ใช้
เอาแต่วิ่งเข้ามาทำไม
เฮ้ย
มึงวิ่งเข้ามาทำไมสัตว์มึงไม่ดูกำลังแขนเลย
เข้ามาทักทายเปล่า
ปึ้มไอ้เหี้ย
คือผมต้องแยกนะ
เดี๋ยวร้อนไอ้
ถอน
จริงๆผมต้องวิ่งเข้าไปใน
สัตว์
โอ้โหจะ
บ้านใช่ไหมเนี่ย
ตายท่ายืนด้วยกู
เองก็ไม่มีใครยิงไอ้เหี้ย
<laughs>
อุ้ยตะโตนู เอาแดงอยู่เหรอแดงอยู่เหรอแดง
เราแต่
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ตูนไปดิพี่ตูนไปดิ
ไปไหนอะไม่มีท่าวิ่งแล้วกลับมาตีปั้นแล้ว
ฟิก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  สวยพี่ชาย
ไอ้เฮียแปลงก็ทำแดงเดียวเลยว่ะเฮียไม่สนเพื่อนเลยเพื่อนโดนตีอยู่
ตำแดงกับกดแก้พิษให้หมอ เหมือนปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ย เฮีย
เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยจริงว่ะจอน กูเป็นแค่
โอ้
ฟิกฟิกฟิกช่วยอยู่ฟิก
damage เสริมนะ
ไอ้โอ้โห25ไม่ตายหรอบอลแมปปะเนี่ย
มาเลยดิมาต่อยหมอยมาล็อกกันดิไอสัตว์เลยไอ้เหี้ย
โอ้ยสะท้อนไอ้สัตว์
กุย มานี่ดิหมัดมาล็อกหน่อยวะ
นี่ไงแปดหมื่นไอ้สัส
เออมันเข้าบ้านเข้าบ้าน
อยากโดนหมัดล็อก ไป
เข้ามาแล้ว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 
อาจารย์หนึ่งไอสัตว์
กดขัดวะ
โอ้ยเหี้ยในบ้านเต็มเลยของเรา
ล่วงไปหมด
ไม่ต้องถึงมือมั้ง เนี่ย
โอ้ทั้งคู่
นะกลับมาก็ที่หนึ่งไอ้เหี้ยเบื่อยุ่หาย